ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
นั่งไว้ลูกฝึกไว้ อีกปีสองปีแค่ลูก ฮ่าฮ่าฮ่า อยากจะบอกทุกคนว่า เราคือ ซามูไรพ่อลูกอ่อน และนี่คือลูกอ่อนของเรา ที่ลูกพูดมาก็มีเหตุผล ฉันเลี้ยงลูกมาแต่อ้อนแต่ออด ลูกอะไร ไปบอกพ่อแล้วลูกนั่งดีๆนั่งดีๆลูกวันนี้ห้ามดื้อเพราะวันนี้พ่อเนี่ยจะไปพบกับท่านเจ้าเมืองเพราะท่านเจ้าเมืองเนี่ยเรียกพ่อมาด่วนเลย วันนี้
นี่ เคยห่วงฉันไหม เคยนึกถึงฉันบ้างไหม
เมียพ่อเมียพ่ออีกคนนึง
อ๋อ
เป็น
คุโตเนาะคุโตเนาะ อะไรอะไรอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้ามงเจ้าเมืองไม่ต้องไปเจอหรอกไปเอามันเผามาฉันอยากกินมันเผาฉันแพ้ท้องเข้าใจป่ะอะไรนะ
อ่ะใจเย็น โอ้
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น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 เป็นคนท้องไม่ใช่ขาเป๋ เล่นเป็นคนท้อง
เหน็บมันกินคนท้องอ่ะเลือดมันวิ่งไม่ค่อยไหล
อ๋อเหรออ่ะ เอออ่ะ
เขาเขาเขาไม่ได้ใหญ่ใหญ่ต้องเดินแบบนี้
อ๋อเหรอ
ใหญ่มากที่รักโอ้นี่แม่เจ้าอีกคนนึงนะ
อ๋อ
นี่ก็แม่เจ้าพ่อ
โอโตซัง
อื
เนี่ยอยากกินมันเผาเหมือนกันน่ะ
ม โอ้หนูก็อยากกินมันเผาฉันก็อยากเหมือนกัน
ฉันจะกินมันเผา
เอาแบบ
เธอเอาไว้ทีหลังฉันให้คนนี้ก่อนเพราะฉันรักคนนี้ที่สุด
ทำไม
คิดดูสิหน้าแบบนี้ในญี่ปุ่นจะไปหาที่ไหนได้
เออสวยที่สุดในญี่ปุ่นใช่ไหมจ๋า
สวยที่สุดในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยโอ้โห
ตรงไหนสวยตรงไหนเรียกว่าสวยตรงไหน
นี่นี่นี่เอาออกสิ
อยากกินมันเผาเหมือนตอนที่เราไปกินญี่ปุ่นกันตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ได้เลยที่รักเดี๋ยวเอาให้ที่รักกินก่อนเธอไว้ทีหลังเข้าใจไหมเพราะฉันรักคนนี้มากที่สุดต้องให้แบบตามลำดับความรักของฉัน
เอา ถ้าเธอไม่ให้ฉันกินมันเผาฉันจะกินลูกเธอที่อยู่ในท้องเนี่ย
ถ้าเธอทำร้ายลูกของฉันแล้วก็เธอต้องเจอดาบซามูไรของฉัน หยิบให้หน่อยสิ ถ้าเธอทำร้ายลูกฉันแล้วก็ เธอจะต้องเจอ ลงดาบซามูไรของฉันยางจานอยู่นี่
หมดแล้วตอนนั้นแบบนี้กูเหนื่อยมากเลยพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ ไม่ไหวเหรอก็
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เราเล่นละครกันนะคะสนุกสนุกนะเอาจริงเอาจังเลยเหรอ
สนุก คือวันนี้ทำไมทุกคนอยากจะกินมันเผามันเผา
เออ
เปิดรายการก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นมันเผา
ทั้งนั้นเลย อันโน
คุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิน เออวันนี้จะ เล่นเรื่องซามูไรพ่อลูกอ่อนก็นี่ก็จะกินมันเผานี่ก็จะ
อ่าฮะ
เออ
ไม่เล่นไปตามเรื่องซามูไรพ่อลูกอ่อนแล้ว
อื
ทำไมถึงอยากกินมันเผาอะไรกันนักหนา
ม วันนี้มันเผานะต้องบอกเลยนะว่าไม่ต้องมาญี่ปุ่นให้เมื่อย
อ่ะ
ไม่ต้องไปถึงโน้นหรอกคุณแม่
เพราะว่าตอนนี้ปิดปิดประเทศหมดแล้วมันเผาของเราวันนี้อร่อยอร่อยกว่ากินที่ญี่ปุ่นอีกเฮ้ย
แต่เป็นแต่เป็นมันญี่ปุ่นเหรอคะคุณแม่
อ่ะญี่ปุ่นหรือไม่ญี่ปุ่นไปดูค่ะเอาล่ะนี่แหละคือมันเผานะคะน้องแอฟค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เป็นมันเผาต้นคูนนะคะเมื่อกี้ที่บอกคือไม่ต้องไปกินถึงญี่ปุ่นเลยแต่ว่าได้
อ่า
feel มากๆกินในเมืองไทยนี่แหละเปิดให้ดูหน่อย
แม่รถรถของเขาเนาะดูดิ
อันนี้ เวลาขาย
เก๋จังเลย
เตาเตา
ขายบนรถอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่เวลาขายก็ขายบนรถอย่างนี้เลยครับ
แล้วทำไมหนูตั้งชื่อว่ามันเผาต้นคูณ
ต้นคูนล่ะ
เออทีแรกเลยเนี่ยร้านผมไม่ได้ขายบนรถนะครับร้านผมเป็นร้านแต่ว่าร้านขายอยู่ใต้ต้นคูนนะครับ
อ๋อใต้ต้นคูณ
แต่ชอบรถเขาเนาะรถเขาแบบแบบเออน่ารักแล้วก็ได้
ใช่
feel ญี่ปุ่นดีอะ
เราเดินดูหน่อยไหมฮะเดินดูนิดนึงไหมฮะ
แล้วปล่องฟงปล่องไฟอย่างเงี้ยแบบนี้ในเมืองไทยมีขายไหม
ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับที่ใช้เตาฟืนนะครับ
แล้วหนูไปเอามาจากไหนอะลุงรถ
ผมก็ดูแบบมาจากในเน็ตนะครับที่ญี่ปุ่นผมเคยเห็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เตาฟืนเขาจะไม่ใช้เตาหมูปิ้งแบบบ้านเราอะครับ
เขาใช้ฟืนเลยเนาะ
ใช่ขนาดเป็นรถเข็นธรรมดาเนี่ยก็ยังต้องเป็นเตาเป็นปล่องไฟเป็นเตาฟืนนะครับผมว่า
พี่พี่เคยได้ยินว่าเวลาจะปิ้งจะเผาเลยเขาบอกว่าถ้าเป็นฟืนมันเขาบอกมันจะดีกว่า
ใช่มันจะหอม
เขาบอกมันจะหอม
มันจะหอมหอมควันเหมือนลมควันอะเนาะ
อ๋อ
ใช่
อันนี้หนูหนูคิดเองหมดเลยเหรอลูกเหรอ
ไปดูแบบอะไรเงี้ยแบบวิธีไปมาจากไหนอะ
ดูแต่เป็นล็อกเป็นห้องเป็น
YouTube พี่
ดูดู YouTube
ใช่ผมก็
เก่ง
นะ
ผมพอเชื่อมอะไรไปได้
เขาใฝ่น่ะเนาะเขาใฝ่เขาใส่ใจ
เขาใช่เขาใส่ใจมากเลย
อยากดูบรรยากาศในเตาเป็นไงบ้าง
อ๋อได้ครับได้
มันทั้งนั้นเลย
อ๋ออีนี่เจ๊อ่ะเจ๊เห็นไหม
ไม่มีอันตรายเลยค่ะพี่สุขาใช่
อ๋อเหรอ
เพราะมันเป็นเตาฟืน
ใช่
ใช
น่ะ
ใช่
อ๋
่ใช่
ใช่ มันเป็นเตาเตา
อมันแล้วแล้วแล้วฝั่ง
นี่
ฟืน
นี้อะไรอะลูก
เป็นเตาเหมือนกันนะครับ
นี่
อ๋อ
คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าพอ
ว้าว
แต่
เราเปิดเตานะกลิ่นหอมอ่ะของมัน
หอมมาก
หอมมันออก
เผาอ่ะ
โอ้ย
ออกมาเลยอ่ะ
ใช่
นึกถึงหน้าหนาวบ้าน
ครับ แต่
อันนี้อันนี้มันเปียกอะไรอ่ะลูกแอป
เราอะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ไฟมันแรงเกินไปครับผมเลย
อ๋อหนูก็เลยลด
พรมน้ำเพราะว่าบางทีเพราะว่าฟืนเนี่ยเราต้องควบคุมอุณหภูมิโดยน้ำพี่ถ้าบางทีไฟแรงเกินไป
แรงเอาน้ำสาดเข้าไป
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าไฟอ่อนไปก็ใส่ฟืน
ดับไฟไง
อ๋
ดับไฟดับไฟดับไฟ
ใช่แต่ว่ามันจะไม่ปุบปั๊บเหมือนกับใช้เตาแก๊สที่จะเร่งอะไรได้นะครับแต่ถ้า
อ
อ๋อเรื่อย
ใช้เตา เตาฟืนเนี่ยเวลาเราจะลดความร้อนลงแล้วก็พรมน้ำ
อ๋อ
เราจะเร่งไฟแล้วก็ใส่ฟืนไป
และอีกอย่างตัวมันไม่แห้งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
มันจะได้ดูแบบฉ่ำๆมีจู๊ดด้วยเนาะ
มันจะชุ่มฉ่ำใช่
เตาที่น้องแอปออกแบบเองนี้ นอกจากจะมีปล่องไฟที่เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครแล้ว น้องแอปยังแบ่งเตาเป็นห้องห้องด้วยค่ะ แบ่งออกเป็นสองห้องด้วยกัน ห้องที่หนึ่งคือห้องสำหรับใส่ฟืน ส่วนห้องที่สองนั้นเป็นห้องความร้อนจากฟืนที่ระอุขึ้นมาค่ะ จากที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีสองชั้นเนาะซึ่งจะทำให้เปลวไฟจากฟืนไม่โดนหัวมันโดยตรง และมันนั้นจะได้ความร้อนที่ระอุทั่วกันทำให้มันเกิดความฉ่ำไม่แห้งนั่นเองค่ะ
แต่ทีเนี้ยวิธีการดูว่ามันสุกหรือไม่สุกลูกดูยังไง
นี่จ้ะเดี๋ยวจะดูว่าจะสุกหรือไม่สุกตรง
อ๋อ
ไปเอามาแล้วไปเอามาแล้ว
โอ้ยหายไปไหนเออ
ฉันก็ว่าเอ๊ะเดินไปไหนวะ
เราจะว่าเอ้ยย้ายที่เหรอย้ายที่ยืน
แล้วก็ผู้ ผู้หญิงท้องคนเมื่อกี้เขาเดินไปไหนแล้ววะ
อยากกินมันเผา
แล้วตัวมันเนี่ยหนูไปเอามาจากไหนอะมันญี่ปุ่นเนี่ย
อันนี้สุกหรือยัง แอปจ๋าอันนี้
มันผมรับมาจากตลาดไทยนะครับ
อ๋อ
ใช่มันเวลามันมาเนี่ยมันจะมาส่งที่ตลาดไทยแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศถ้าเราไปเอาที่ตลาดไทยได้มันก็จะสดแล้ว
อ๋อ มันจะถูกกว่าด้วย
แล้วราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะครับ
อ๋อ
หนูเลือกยังไงอะเลือกเป็นไหมอะ
เลือกเป็นครับแต่ว่าผมจะมีเจ้าประจำของผมอยู่นะครับ
ก็คือเชื่อเชื่อใจกันเนาะ
อ๋อเขาช่วย เชื่อใจ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือให้เขาเลือกให้แล้วเวลามันสุกอ่ะเราจะมีวิธีดูไหมคะ
ผมต้องจับดูนะครับถ้าทำนานๆเนี่ยเวลามันสุกเนี่ยมันจะนิ่มมันจะไม่แข็ง
อืมอืม
อืม
ใช้แต่แรกๆเนี่ยตอนที่ผมทำใหม่ๆบางทีก็มีพลาดมั่งไม่สุกมั่งลูกค้าก็มีว่ามั่งอะไรมั่งครับแต่ถ้าทำไป
อืม
ประสบการณ์
ถ้าถ้าทำไปนานๆก็จะไม่พลาด
ชิน
ก็จะก็จะรู้แล้วล่ะทีเนี้ยเออ
ก็คือ สัมผัสด้วยด้วยด้วยหัวแล้วเราจะรู้เลย
ใช่ใช่ครับ
เออ
มองด้วยตาไม่รู้เหรอลูกเหรอ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตชิมเนาะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
เอาเลยค่ะพี่สุขาลองชิมเลยค่ะ
ว่ารสชาติเป็นไง
แต่
เจ๊เป่าก่อน
เออ
ฟันหน้าเพิ่งหลุดมาใหม่ๆแม่เดี๋ยวคน
ช่างมันเถอะไม่มีอะไรเหลือแล้วช่างมัน กินของอร่อยแล้วมีความสุขพอ
ถ้างั้นพวกเราควรจะได้
หนู ทำไมมันหวานอร่อยอย่างเงี้ย
มัน เป็นหวานธรรมชาตินะครับ
เหรอ
แอปขายไงลูก
ขีดละสิบห้านะครับ
เป็นขีดใช่ไหม
ใช่ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
อ๋อหนูช่าง
โลละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
อ๋อ
อ๋อใช่ช่างเอาเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับใช่
ช่างมันไง
วันวันหนึ่งขายได้เยอะไหมอะแอป
วันหนึ่งประมาณเจ็ดสิบโลแปดสิบโลได้นะครับ
เราเป็นคนชอบกินมันหมกแบบเนี้ย
อืมถ้าโยนไปใน
ถ้าบ้านเรามันหมกขี้เถ้าเนาะมันเรามันนอก
ใช่ ขอบคุณครับ
น้องแอปค่ะน้องแอปลองชั่งให้ดูได้ไหมคะว่าโลนึงมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ลูก
ได้ครับ
ได้สักกี่หัวนะ
เอออยากรู้อันนี้ที่ชั่งน้องเขา
มันผมวันนี้เนื้อฉ่ำแต่ว่าหัวไม่ใหญ่มากนะครับ
วันนี้เราได้หัวกำลังดีเนาะ
เขาบอกว่าเนื้อฉ่ำแต่แต่อาจจะหัวไม่ใหญ่มาก
แต่จริงๆนะหนูว่าไม่ชอบกินหัวใหญ่มากนะ
หัวใหญ่มากมันดูสุกไม่ทั่วถึง
เยอะกำลังดี
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดี
เนาะ หัวขนาดนี้กำลังดีคุณผู้ชมค่ะ
กำลังดี
อร่อยและหอมมาก
ร้อนเนาะ อือหือ
หอมแบบลมควันอะ
ไอ้ที่หม้อที่ห้อยไว้คืออะไรอ่ะนั่นนั่นนั่นอ่ะ
ครับ คือที่ใส่ตังค์ครับ
อ๋
ที่ใส่ตัง
ใช่ครับที่ใส่ตังค์
อเวลามีคนจ่ายตังไง
ใช่พี่พี่ครับ
แอปแอปเคยแบบไปกลับมาตังค์ไม่เหลือในนั้นไหม
ไม่เคยครับ แต่แต่พี่ตักมานี่ผมไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำเลยครับ
โถโถโถทำเอาน้องแอปไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวขอเวลาให้น้องแอปหาวิธีสู้กับแม่แม่สักแป๊บหนึ่งเนาะช่วงหน้าเรื่องดีๆทำมาหากินของสาวสวยระดับจักรวาลรออยู่
แม่คุณผู้ชมค่ะถ้าจะพูดเรื่องทำมาหากินเราก็ไม่เป็นรองใครนะคะแต่ในขณะเดียวกันเรื่องความสวยความงามก็ต้องมาพร้อมๆกันไม่ละเลยนะ
อ่าฮะ
บอกเลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ใหม่ล่าสุดของมาดามฟินแล้วสวยระดับจักรวาลสวยจริงๆน้องปุ๊กลุกสวัสดีค่ะ
ปุ๊กลุกสวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวยไหม
สวย สวยธรรมดาไม่ได้เสียงยาวๆเอาใหม่
ตั้ง ต้องทำอะไรบ้างถึงจะสวยเท่าหนู
โอ้ยพี่หนูแม่ม
แม่ ยังทันเหรอพวกเรา
เอาแค่ครึ่งเอาเอาแค่เสี้ยวหนึ่งของหนูก็ได้เอาเพราะไม่ต้องทำอะไรบ้างลูก
เลยแล้ว เอาเลยแล้ว
อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะเราเจอแต่คนสวยๆเราก็ต้องแบบขยัน
อืม
ในการที่จะดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนนอนเร็วค่ะคือหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สวยอ่ะเราก็อยู่ในวงการบันเทิงไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเออขาวนะหุ่นดีตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนเจ้าเนื้อต้องออกกำลังกายแบบวันหนึ่งประมาณแบบหรอคะ
อืม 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 อืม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  หนูคิดไปเองเปล่าว่าหนูไม่สวยอ่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูอยู่อยู่คนเดียวแล้วหนูสวยนะคะ
อ๋อ
แต่พอไปยืนกับคนอื่นแล้วหนูแบบ
แต่ แต่จริงๆปุ๊กลุกรู้เปล่าว่าผิวหนูเป็นผิวที่
เฮ้ย
in trend มากผิวสวยม
จริง
ขอบคุณค่ะ
าก
เออเนาะ
หลายคนมักจะคิดว่าการเป็นดารา
อ่าฮะ
ก็ใช่สิเป็นดาราก็เลยสวยจะทำอะไรก็ได้หาหมอไหนก็ได้แต่จริงๆคุณผู้ชมค่ะมันต้องมีองค์ประกอบต้องเสียสละกับตัวเองจะกินมากก็ไม่ได้
อ่าฮะ
ไม่ได
จะนอน้น้อยก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
จะตากแดดมากก็ไม่ดี
ก็ไม่ได้
อืม
จะจะไม่โดนแดดเลยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องแบบหลายอย่างเหมือนที่หนูอะหนูบอกเขาต้องทำมากกว่าคนอื่น
ก็ไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูแลทุกแบบเลยจนแบบเรื่องกลิ่นเรื่องความหอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ด้วยอืม
เพราะว่าหนูเป็นคนออกกำลังกายแล้วถ้าเกิดถ้าพี่หนูแหม่มทราบคือเวลาออกกำลังกายเยอะๆค่ะระบบเผาผลาญ
อ่าฮะ หนู adventure ด้วย
ดีมากแล้วแบบมันมาพร้อมกับกลิ่นแล้วตอนเด็กๆอ่ะเป็นผู้หญิงที่ออกกำลังกายแต่เด็กอะค่ะ
แต่เห็นปุ๊ก
เออ
แล้วแบบตอนยุคที่มีกลิ่นตัวคือเพื่อนก็จะแบบแก
อืม
ชอบชอบพวกลูกอะในยุคที่มีกลิ่นตัว
ยุคนี้เป็นดารา
มันจะมี
ยุคนี้เป็นดาราเรามีกลิ่นตัวไม่ได้
มีมี ช่วงฮอร์โมนไง
มันจะมี
เออยุค
อืมเออ
พี่ทักมันจะมีเปรี้ยวๆมันจะมี
ใช่ใช่ใช่
สิบสี่สิบ
เออ
ค่ะ
ห้า
เปรี้ยวๆเขียวๆ
ใช่เราก็จะ
กิน
หน่อย
รู้สึกว่าแบบ
ฉุนกินฉุน
เด็กๆจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปมเรื่องแบบเฮ้ยแบบเราออกกำลังกายเรามีกลิ่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็คือเรื่องกลิ่นอ่ะเป็นอะไรที่ให้ความสำคัญมากๆสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในการที่เราจะไปไหนและเดินออกจากบ้านทุกวันคือการใช้น้ำหอม
ๆเออ อ๋อ
โดยเฉพาะตัวนี้ล่าสุดเลยค่ะที่ปุ๊กลุกเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมมาดามฟิน
นี่ไง
ค่
ค่
มาดามฟิน
ะ
ะ
ก็เลยติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ค่ะ
ของหนูมาในคอลเลกชันอะไรคะ
อ่าเป็น V Signature ค่ะ
อ่า
เป็นรุ่นที่แบบเป็นกลิ่นแบบพรีเมียม
อืม
อ่าฮะ
ถ้าใช้แล้วจะรู้สึกว่าแบบฉันแพงว่ะแก
อ่าฉันแพงว่ะ
ตัวน้ำหอมก็จะมีวันนี้ที่นำมารายการของพี่ๆก็คือจะเป็นมาดามฟินสีทองค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความแพง
จ้ะ
สมมติว่า
อืม
หนูจะไปแบบงานกลางคืน จะเดินพรมแดง หนูก็จะใช้ตัวสีทอง
สีทอง
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอันนี้เป็นสีเงินค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนจะแบบทำงานเป็น feel แบบเท่ๆ working woman หรือว่าบางทีอยากจะได้ความรู้สึกแบบ sport sport อะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้ตัวสี
อ่า
เป็นสีเงิน
เงิน
อ่า
ใช่ค่ะ ส่วนสีชมพูจะเป็นความรู้สึกแบ๊วๆแบบว่ากินข้าวกับหนุ่มๆเลย
อ่า
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วกินข้าวกินข้าวกับผัวฉีด
ก็จะใช้สีชมพู ใส่สามเลยค่ะ เพราะว่าคบมาหลายปีแล้วต้องใส่สาม
ผสมผสานผสมผสาน
ลองลองกินหน่อยได้ไหมลูกนะอ่ามาลอง
ได้ได้แม่แม่ต้องอันนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะได้สามีรักสามีหลงค่ะ
จ้ะ
คือจะบอกว่าน้ำหอมรุ่น V Signature เนี่ยค่ะ เป็นรุ่นที่กลิ่นน้ำหอมเนี่ยติดทนนานกว่ารุ่นคลาสสิกถึง สาม เท่าค่ะ
ว้าว
ใช่ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบถึงแม้จะมีความแบบจะแบ๊วจะอะไรแต่แบบมีความแพงมีความพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกชอบอะไรในมาดามฟินที่สุดลูก
กลิ่นอ่ะ
หนูชอบที่หนึ่งเป็น แบรนด์น้ำหอมของคนไทย หนูรู้สึกว่าการที่ใช้ระยะเวลาอยู่ได้นานขนาดนี้ค่ะ คือมันต้องเป็นคุณภาพละ
ใช่
เพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรที่แบบแค่
อืม
just แบบหาเงินหรือว่าให้เราได้กำไรอะค่ะ มันไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนี้ ถ้าตัวน้ำหอมไม่ดีจริง
ไม่ดีจริง
อือ
อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
หือ
อันนี้คือที่หนูชอบเพราะว่าเขาอะเคลมมาเลยนะคะ เขาบอกเลยว่ายิ่งคุณมีเหงื่อกลิ่นน้ำหอมคุณก็จะไม่แบบไม่ใช่กลิ่นอับชื้น ใช
ปกติแล้วเนี่ย่ถ้าเราหลายๆคนมักจะมีประสบการณ์นี้คือน้ำหอมกับกลิ่นเหงื่อหรือกับกลิ่นกายพอมันผสมกันอ่ะมันมันเป็นแบบอีกอีกโลกหนึ่งเลยมันจะมี
อือหือ
ใช่
ทั้งความฉุนความ
ใช่ใช่ใช่
อืม
งง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสำหรับกับมาดามฟินไม่เกิดเหตุการณ์นั้นอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาให้กลมกลืนกับกลิ่นกายของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
อือหือ
และกลิ่นเหงื่อ
ใช่
อืม
เหมือนที่หนูอธิบาย
แล้วที่ที่เขาออกแบบมาพิเศษคือสำหรับคนไทยค่ะ คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนเพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำหอมที่ไม่ได้ผลิตจากประเทศไทยเขาก็จะไม่ได้เก็ต
อือ ร้อน
ใช
ความเป็นแบ่บ
อืมอืม
ใช่
อากาศของคนไทยอะไรเงี้ยค่ะก็
ใช่
จริงๆก็เป็นสิ่งที่แบบรู้สึกประทับใจว่าแบบเออคนไทยแบบทำน้ำหอมดีๆออกมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะให้หอมแบบฟุ้งเลยนะคะ
อืม
เราจะต้องแบบอาบน้ำด้วย
ด้วยสบู่
สบู
สบู่มาดามฟิน
่
ใช่
เป็นสบู่สมุนไพรค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีครีมด้วยค่ะที่แบบ
โลชั่นดอกไม้นี่เห
โลชั่น
เป็น
รอจ๊ะ
ดอกไ
โลชั่นค่ะ ก็คือ
อ๋อ
ม้
อาบน้ำเสร็จปั๊บเราก็ทาครีมแล้วก็จบด้วยน้ำหอม
โอ้โห หอมติดทนติดนาน
อันนี้หอมตลอดทั้งวันเลยทีนี้เนอะ
ใช่ติดทนทั้งวันข้อดีของเขาคือกลิ่น
เออ
ถ้าเกิดสมมติว่าหนูกับพี่หนูแหม่มฉีดตัวเดียวกัน
อืม
ก็ไม่ได้เป็นกลิ่นเดียวกัน อันนี้คือมันก็มีความเป็นแบบเป็นเป็นตัว
ก็อยู่ที่
เอกลักษณ์
ฮอร์โมนของแต่ละ
เรา
ของแต่ละ
เอกลักษณ์
ใช่
คนอ่
คนเนาะ
เอกลักษณ์
ใช่ค่ะ
า
อ่า
แหมสวยระดับจักรวาลมาอย่างเงี้ยโปรก็ต้องระดับจักรวาลนะ
เออ
ใช
แม่
ค่
เดี๋ยวจะ
่
ะ
บอกก่อนนะว่าจริงๆขวดนี้เนี่ยกี่ มิลลิลิตร นะคะพวกลูกค้า
เอ่ออันนี้ ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
ห้าสิบมิลลิลิตรเนาะเป็น
อ่า
คือถือว่าเยอะมากๆค่ะ
ใช่เป็นเป็นคอลเลกชันที่ขวดขวดใหญ่เยอะมากๆห้าสิบ
ขึ้นเครื่องได้ขึ้นเครื่องได้
ใช่ค่ะ
มิลลิลิตร
หอมนานกว่ารุ่นคลาสสิกถึงสามเท่าสี่สิบเอ็ดชั่วโมงคือ
เอาอยู่เลย
ถ้าเราทำงานออกจากบ้านทั้งวันนี่สบายเลย
เอาอยู่เลยสบายมาก
ใช
เนาะ
่
ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้คนสวยสวยแบบระดับจักรวาลมาทั้งทีโปรต้องจักรวาลด้วยนะ
อ่า อ่า
ใช่
โปรต้อง
ลูก
แม่
จักรวาลค่ะ
ใช่
ก็ก่อนอื่นเลยอยากจะให้ทุกคนนะคะที่ดูรายการอยู่นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยจะได้สั่งได้ทัน
ค่ะ
เพราะว่าโปรนี้เป็นโปรที่อยู่ในรายการนี้เท่านั้น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ on air เท่านั้นนะคะ ก็น้ำหอม V สีทองกับ V สีเงิน สอง ชิ้นเนี่ยปกติราคา สี่พัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าโทรมาตอนนี้นะคะ แถมไปเลยค่ะ V สีชมพูอีกหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็
อ๋อเป็นอันนี้เลยครบสามขวดเลย
โลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่อีกสามหลอด
อืม
ยังไม่พอนะคะ เรามีสบู่สมุนไพรอีกสามก้อนด้วย เท่ากับซื้อสองชิ้นนะคะ แต่แถมตั้งเจ็ดชิ้น รวมทั้งหมดเนี่ยเก้าชิ้นเลย ปกติราคา เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ add ไลน์นะคะ แอทฟินเก้าค่ะ
เนี่ยจะได้ทั้งหมดที่เห็นนี่เลย
เห็นบอกเซตนี้
เซต
ใช้ได้
นะ
ที่เห็นทั้งหมดอยู่ตรง
นานเลย
เป็นเซตนี้เลย
หน้านี้ใช้นานแค่ไหนลูกใช้ได้นานทั้งหมดเนี่ย
ใช่ทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นนี้ หนูว่าได้ได้แบบ
ปี เกือบปี
หนึ่ง
เป็น
เนาะ
เกือบ
ปี
ปีอ่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบสายน้ำหอมอย่างหนูหนูก็อาจจะแบบหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ให้ให้ปุ๊กลุกนะคะย้ำโปรยสักยี่สิบรอบนะคะ
น้ำหอมวีสีทองและสีเงิน สอง ชิ้นนะคะ ปกติราคา สี่พัน บาทนะคะ แต่วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าโทรมาตอนนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ วีสีชมพูอีก หนึ่ง ขวดนะคะ โลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่อีก สาม หลอด ยังไม่พอนะคะ มีสบู่สมุนไพรอีก สาม ก้อนนะคะ เท่ากับว่าซื้อ สอง แถม เจ็ด ค่ะ ทั้งหมด เก้า ชิ้น ปกติราคา เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ นะคะ แอทฟินเก้าค่ะ
เออแป๊บนึงนะฮะเออ
อะไรอ่ะ
คุณแม่
ที่บ้านทาเอาเป็นเอาตายโอ้ย
เอ้า
คุณมานั่งทาอะไรตรงนี้
ที่บ้านไม่ได้ทา
ไม่ได้ทามาจากบ้านหรือไง
หมดพอดีค่ะคุณแม่น้องทรายส่งให้พี่ด่วน
ในวงการมีใครบ้างที่ที่คุ้นเคยเจอเจอกันแล้วได้กลิ่นมีใครบ้างคะสำหรับปุ๊กลุก
พี่พี่พุทธพี่จุ๋ยค่ะน้องใหม่ดาวิกาพี่ดิวอริสลาค่ะที่แบบใช้กันประจำพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ดาราให้ความมั่นใจใช้กันเยอะเพราะว่าพวกเราคือหยุดอยู่ที่มาดามฟินกันหมดทุกคนเลย
เย้
แต่ตอนนี้ต้องระวังของปลอมนะคะเพราะว่ามาดามฟินเนี่ยขายดีมากแล้วก็มีคนที่แบบปลอมแล้วมีไปวางขายตามร้านค้าทั่วไปบอกเลยว่านั่นไม่ใช่ของมาดามฟินนะคะ
ค่ะเราต้องเช็ค
ซื้อในรายการ
ซื้อในรายการหรือว่าเข้าไปในเพจของมาดามฟินโดยตรงเท่านั้นนะคะนั่นคือของแท้
และนี่คือคอลเลกชันที่คุณจะได้นะคะใช้กันได้เต็มๆเลยหนึ่งปีสุดคุ้มเลยกับการลงทุนครั้งนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องปุ๊กลุกแล้วก็ขอบคุณมาดามฟินมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคุณผู้ชมค่ะกลับไปดูอาชีพทำมาหากินกันต่อพักสักครู่ค่ะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมเวลาขายอะแอฟเขาจะเป็นคนพูดเพราะมากและหนึ่งประโยคที่เขาจะต้องถามทุกคนเลยเวลาทุกคนเดินผ่านมาแอฟจะพูดว่า
เอามันไหมคะเอามันไหมคะ
เอามันไหมคะ
ทำไมอะ เดี๋ยวโทรถามผัวพี่
เอามันไหมครับ
แอฟอยากรู้เหรอป่ะ
มันเป็นเก่ง
เราเนี่ยนะเราเนี่ยนะ
เขาเขินด้วยนะเพราะว่าเขากลัวว่าคนที่มาซื้อคิดเป็นสองแง่สองงามแล้วเขาก็จะเป็นเด็กสุภาพมากคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมแอฟเป็นคนเรียบร้อยพูดจาเพราะอย่างเงี้ยลูกเพราะอะไร
ผมว่า รายได้ของเรามันมาจากลูกค้านะครับ
แล้วคือลูกค้าเขาไม่เห็นมันด้วยไง ถ้าเห็นมันอยู่ของเราเขาจะเข้าใจได้ง่ายนะพอไม่เห็นมันไปถามเอามันไหม
ก็ต้อง
มีเหลือง
ประจำส่วนใหญ่ลูกค้าประจำหรือไม่ยืนกินอยู่ข้างหน้าร้านแบบนี้ก็รู้แหละว่าเขาขายมันถูกไหม
แล้วหนูไม่เขียนป้ายติดอะลูกว่า
มีมาดูสิมาเห็นนะโถเอ้ยแล้วมาถามน้องเขาเวลา แล้วและอีกอย่างหนึ่งที่แอปเขาจะซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามากเลยคือคุณผู้ชมค่ะเวลามันมันเนี่ยมันไม่ใช่รสเหมือนน้ำตาลจะต้องสามช้อนแล้วแล้วรสชาติเสถียรอะไรอย่างเงี้ยบางวันมันมันที่
หวานน้อย
ที่หวานน้อย
ไม่ค่อยหวานมันจะเป็นช่วงฤดูนะครับยิ่งช่วงฤดูฝนมันจะไม่ค่อยหวานต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับ
มันฉ่ำใช่ไหม
มันหน้าฝนมันจะไม่ค่อยฉ่ำครับ
น้ำเยอะมันจะไม่ค่อยมัน
ใช่มันไม่ชอบน้ำครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องแอฟก็จะบอกลูกค้าก่อนล่วงหน้า
ใช่ว่ามันช่วงนี้
หวานเท่านี้นะวันนั้นหวานวันนี้รสชาติเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่
แล้วลูกค้าโอเคไหม
โอเคครับแต่ถ้าถ้าบางช่วงที่ลูกค้าเขาไม่ชอบตามเนื้อเขาเนี่ยถ้าเขาสั่งโลนึงเขาก็จะเหลือสักครึ่งโลครับ แต่อย่างน้อยเขาก็จะได้รู้ก่อนครับ
เห็นบอกว่าวันไหนถ้ามันไม่สมบูรณ์นี่แอปจะหยุดขายเลยเหรอ
ใช่ใช่
ถ้าไม่หวานแบบคุณภาพแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับช่วงหน้าฝนหยุดเลยครับ
หยุดเลย
ตอนนี้วันหนึ่งหนูขายได้ประมาณกี่กิโลลูก
วันหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลนะครับ
เคยถึงร้อยโลไหม
ช่วงที่พี่ bobby ไปร้านผมนะครับช่วงนั้นผมรับโทรศัพท์ไม่ทันเลยนะครับ
มีนั่ง มันอร่อยแบบนี้แหละเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
ร้อยโลใช่ใช่
มีคนมาจองเหรอลูกเหรอ
ดีใจ
มีคนโทรมาสั่งเนี่ยครับ
คือโทรมาสั่งไว้แล้วแวะมาเอาก็ได้
ใช่ครับ
แล้วนั้นหนูพูดกับป๋าเขารู้เรื่องไหมลูก
รู้ครับ
แอปก่อนที่แอปจะขายมาขายมันหนูทำอะไรมาก่อน
ผมทำงานเป็นพนักงานอยู่ร้านอาหารนะครับอยู่ร้านอาหารอิตาเลียนนะครับผมอยู่แผนกจัดซื้อครับก็ซื้อของให้เชฟนี่ครับหน้าที่ผมก็ต่อราคาแล้วก็เลือกของ
หนูลาออกมาเหรอ
ใช่
เงินเดือนมันน้อยเหรอ
คือที่จริงผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับแต่ผมรู้สึกว่าอยู่ในกรุงเทพมันไม่มีความสุขอะชีวิตมันเร่งรีบกดดัน กลับกลับมาอยู่บ้านผมว่าถึงเงินมันจะน้อยแต่มันสบายใจฝ่านะ
คนที่ไหนเนี่ย
ดำเนินสะดวกครับราชบุรี
ราชบุรี
แล้วพ่อแม่ว่ายังไงอ่ะก็เราก็เป็นความหวัง
ใช่ตอนแรกแม่ที่บ้านญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับเพราะว่าทำงานดีอยู่แล้วนะครับแต่แต่เขาก็ห้ามอะไรไม่ได้เพราะเราเราออกมาด้วยตัวเราเองเราไม่ได้ไป ไปรบกวนเขาครับ
เนี่ยแล้วแล้วเนี่ยแอปออกมาแล้วมาทำเนี่ยนะมันเผาอยู่หน้าเตาร้อนๆเนี่ยเคยพี่บอกอุ้ยไม่น่าออกมาเลยกลับไปนั่นดีกว่า
มีไหมมีไหม
ไม่ครับคือผมคือผมอะถ้าผมกลับมาอยู่บ้านนะถึงเงินผมจะน้อยแต่อย่างน้อยอะผมกลับไปบ้านผมก็มีข้าวกินไม่ต้องซื้อข้าวไม่ต้อง
ไม่ต้องเร่งรีบ
ใช่ไม่ต้องเช่าห้องนะครับใช่ใช่ครับ
หนูมีความสุขกับมันใช่ไหมคะ
ใช่ผมคือผมว่าขอแค่เรา ไม่ติดการพนันไม่ติดเหล้าเนี่ยเราใช้ชีวิตได้อย่างสบายอยู่แล้ว
โอ้แต่ละชื่นใจจังเลยชื่นใจแทนพ่อแทนแม่
ส่วนมากนะคนขายของร้านค้าเนี่ยจะชอบลูกค้าแบบชมโน่นนี่นั่นแต่แอปเองเห็นบอกว่าชอบให้ลูกค้าติ
ผมว่าเวลาลูกค้าชมเนี่ยเราไม่ได้อะไรจากลูกค้าเลยครับแต่ถ้าลูกค้ามาเวลาลูกค้าติเราเนี่ยเรายังได้เก็บมาปรับปรุงแก้ไขได้พัฒนาต่อไปได้
แอปเนี่ยมันเธอเนี่ยมันร้อนเกินนะ
ครับ
เออแอปพี่ว่า แอปพูดเพราะเกินไปอ่ะพี่ไม่ชอบอ่ะ แอปพูดแบบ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  ในในชีวิตเคยพูดคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดให้ก็ได้แอป ครับพี่
มึงอ่ะอันนี้ก็ยาก
พี่วสันต์พี่วสันต์หัวเราะ
คุณแม่คะแอปเนี่ยเขาสร้างบ้านด้วยตัวของเขาเอง
นี่กำลังจะบอกก่อนที่จะกวนน้องเขาอ่ะให้ดูให้ดูเรื่องราวของน้องเขาก่อน
อ๋อ
คุณผู้ชมคือแอปเป็นเด็กน่ารักมากสร้างบ้านด้วยตัวเองเหมือนที่พี่สุบอกจริงๆ
อย่าบอกนะว่าขุดหลุมด้วยเหรอ
ทุกอย่างเลยเหรอ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ แต่ผมไม่ได้ทำวันเดียวนะผมใช้เวลาทำสองสามปี
แอปทำด้วยตัวเองเหรอลูก
โอ้ทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ตั้งแต่ตีฝ้าทำพื้นปูกระเบื้องทาสี
โอ้หนูจะเป็นหลังเลยอะ
ใช่ครับ
ทำเสาเองปูนก่อเองฉาบ
ใช่ ใช่
อุ้ยแอป
เองอย่างเงี้ยเหรอ
ลงเสาเข็มเลยตั้งแต่ลงเสาเข็มเลยใช่ป่ะแอป
ตั้งแต่ขุดเลยครับแต่แต่บ้านผมมันทำมาจากตู้คอนเทนเนอร์นะพี่
ว้าว
โอ
อ้ืม
ใช่ถ้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันค่อยๆทำมันจะไม่ไม่ต้องถึงกับแบบตั้งเสาเทคานต้องทำให้เสร็จเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ค่อยๆทำไป
ใช้เวลาเท่าไหร่บ้านหลังเนี้ย
สองสามปีพี่แต่ก็ทำจากหลังขายของนะพี่
สองสามปี
หมายถึงว่าหนูแบ่งเวลายังไงตอนตอน
อ๋อ
ผมก็ขายของตอนเช้าเลิกขายก็ประมาณสามสี่โมงเย็นแล้วก็ทำบ้านยันสองทุ่มสามทุ่มแล้วก็พักผ่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วไม่มีหนูไม่จ้างใครมาช่วยเลยเหรอสร้างบ้านหนูสร้างคนเดียวเลยเหรอลูก
แล้ว
ค่อยๆทำพี่
โอ้
สองปีอะทุกวันนี้เขาไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ทุกวันนี้เสร็จแล้วครับ
หนูไปดูยังไงหนู
โอ้
ไปศึกษาจากไหนอะ
เออศึกษาจาก
อ๋อซึก
เป็นทำบ้านมัน
ไหนอ่ะ
ซึก
ไม่ใช่เขียนอะไรเล่นๆนะ
ใช่ผมก็ดูจากในเน็ตนี่แหละครับตั้งแต่
มันต้องมี detail
ตายแล้วเขามีความสามารถมากเลย
การการตีฝ้าปูกระเบื้องใส่หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่าว่าบ้านคนแม่
แอป
อืม
บ้านหมานี่ยังยาก
ครับ
ใช่แอปแอปถ้าพี่
เลยนะ
อยากติดต่อให้แอปไปสร้างบ้านข้างๆบ้านพี่เลยยังไม่เสร็จดีเลย
อืม
ได้ไหม
ไม่
หลังที่สองก็ได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับเพราะว่าผมงานหลักของผมคือขายของนะครับ
อืม
เคยมีคนมาขอให้ไปทำแบบนี้ไหมคะ
มีครับมีมีคนมาดูแล้วก็ชอบแต่ผมก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่างานหลักผมคือมันคือขายของ
ขายของ
ใช่แล้วทำบ้านผมเนี่ยมันเป็นงานรองนะครับถ้าวันไหนที่ผมต้องไปเอาของหรือว่าอะไรเนี่ยบ้านผมก็จะพักไว้ก่อน
อืม สู้เนาะ
เนี่ย
อืม
ถามจะ
แต่งงานยังลูก
ยังครับโสดครับ
โส
ใช่แต่
ด
แล้ว
ผมว่าอยู่
ทำไมอ่ะทำไมไม่มีแฟนอ่ะ
เป็นโสดมันสบายดีอะพี่เราจะทำอะไร
อยากมีเพื่อนแม่ไหมลูกอยากมีเพื่อนแม่ไหม แม่มีเพื่อนยังลูก
สะว่อนนะเราเนี่ย
เอามันไหมคะ มีคนช่วยเรียกด้วยแอปเอ้ย
แอปลองถามพี่ไฮายดิ
ฮะ
สมมติพี่ไฮายเดินผ่านร้าน
พี่ไฮายเอามันไหมครับ
มามา แอปขายทุกวันร้อนไหมลูก
ขายทุกวันผมชินแล้วครับแต่แต่ผมอะถ้าถ้าร้อนเนี่ยผมอยู่ได้นะครับแต่ถ้าผมเจออากาศหนาวๆเนี่ยไม่ได้เลยอะครับ
เอา
อ๋อเขาชอบ
เขาชิน
อย่าบอกนะว่าไปกระท่อมมาลูก
เขาเป็นเด็กดีมาก ไม่ดื่ม
เออ
ไม่เชื่อเคยเกเรป่ะอ่ะอ่ะในช่วงชีวิตเคยเกเรป่ะอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยนะครับ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ภูมิใจแทนพ่อแม่อ่ะดูดิเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแวะมาดูที่มันนิดนึงทุกคนเห็นมันแล้วเป็นยังไงพี่สุ พี่สุพี่สุเหลือแต่เปลือกค่ะคุณผู้ชมค่ะเหลือแต่เปลือก
แต่หนูก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยอร่อยค่ะ
ชอบความหนึบไหม
หนึบหวานมันกำลังแบบกินแล้วเพลินมาก
คุณผู้ชมค่ะจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันมันเกิดจากประสบการณ์ในการย่างนะคะแอปพี่เคยซื้อมาพยายามย่างเองมันแฉะ เป็นน้ำไหลเป็นน้ำตาลเลยอ่ะอันนั้นอ่ะไม่ได้เรื่องคืออันเนี้ยเขากำลังดีแล้วความหนึบมันกำลังได้อ่ะคือจริงๆมากิน
มันไม่นิ่มมากจนเกินไป
ใช่มันกำลังดีแล้วดูดิมือเขาเขาต้องคอยดูอยู่ตลอดเขากลัวว่ามันจะเสีย
เนาะกลับไปกลับมาเนาะ
แอปอยากเข้าห้องน้ำมึงไหมลูก
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องจะไปดูตังเขาอะสิแหม
แอปเดี๋ยวพี่ขอสักสองสามหัวนะ
ไหนขอดูหนึ่งโลสิคะเอามาให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆหน่อยนะจ๊ะยกมาทั้งถาดเลยลูก
เอาให้ได้หนึ่งโล
หนึ่งโลอ่ะลูกหนึ่งโล
แค่หนึ่งโลนะลูก
เมื่อกี้ที่หนูชั่งไว้อ่ะ
หนึ่งกิโลนี่ร้อยสี่สิบบาทเหรอลูก
เอายกมาเลยลูกยกมาทั้งถาด
ยกมาดู
ให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วย
ว่าหนึ่งโลประมาณนี้
เดี๋ยวพี่ซื้อนะลูกนะ
นี่คือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจะมี
เก้าหัว
จำนวนประมาณ
แม่เยอะนะ
สุดแล้วแต่ไซส์ด้วยนะบางวันไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแต่เผอิญว่าวันนี้ไซส์กำลังน่ากินก็จะได้หลายลูกเลยเก้าทั้งหมดเก้าหัว
เก้าหัว
เก้าหัว
เยอะนะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มแบบคออันนี้เอาไปให้พี่ bobby
ได้ครับ
นี่
แต่พี่พูดก่อนใช่ไหมว่าพี่ขอซื้อ
อ๋อใช่
ไม่ต้องแย่งกันให้เขาไปก่อน
ในเตามี
แอปแอปให้มันไปก่อนเลยแอปให้มันไปก่อนเลย ตัดปัญหาวันนี้เดี๋ยวย่างให้เสร็จแล้วก็แจกแม่แม่มาเดี๋ยวแม่แม่ร่วมกันซื้อด้วยก่อน
ซื้อไม่เอาแม่ฟรี
เดี๋ยวอุดหนุน
นะลูกนะ
ได้ครับ
รู้ไหมว่าเราเห็นอะไรในตัวแอปทุกคนเห็นอะไรอะ
หนูเห็นความความขยันความความสุขนะ
นี่
หนูเห็นความสุข
เห็นเหมือนกันเลยพี่สุขา
ความสุขที่แบบว่าชีวิตคนเราบางทีมันมันก็ไม่ต้องไปไปอยากเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอะไรอย่างเงี้ยนะความสุขของเขาเขาทำสร้างได้ด้วยตัวเองแค่นี้เขามีความสุขแล้ว
เนี่ยเราก็เห็นความสุขอะความสุขที่เขาเลือกเองแล้วก็เป็นความสุขที่เขาเลือกได้หลายคนบอกใช่สิต้องมีเงินถึงจะมีความสุข คุณมาดูชีวิตคนนี้ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณตามเขาไปได้เลยเราขึ้นเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วคุณตามไปดูเขามีความสุขกับการขายทุกวันวันนี้ได้มาออกทีวีรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่
ยินดี
ที่ให้ประสบการณ์ผมครั้งนี้นะครับ
ยินดีเลยถ้าอยากจะไปเจอแอปไปได้ที่ไหน
เจอผมได้ที่สมุทรสงครามนะครับแม่กลองร้านผมขายอยู่หน้าสถานีตำรวจนะครับไม่ต้องเข้าไปในโรงพักนะครับ อยู่ข้างหน้าครับ
เลยแสดงว่าเข้าไปในโรงพักแสดงว่าเลยไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เลย
มีเบอร์ติดต่อไหมแอปมีเบอร์ติดต่อ
มีครับมีครับเบอร์โทรผมศูนย์แปดสี่นะครับสี่หนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งสองครับ
ขายทุกวันไหมลูก
ขายทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอลูกเหรอ
ไม่มี
จากกี่โมงถึงกี่โมง
ขายเก้าโมงเช้าครับยันบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
เขาก็เห็นนะ
เขาก็มีความสุข
เขามีความสุขของเขาถ้างั้นขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีวันหน้าจะให้พี่ bobby แวะไปหาอีกนะครับขอบคุณน้องแอฟค่ะ
ได้ ขอบคุณครับ
แอฟครับ
ครับ
วันนี้พี่มีคำคมให้หนูโดยเฉพาะเลย
ว่า
กินมันเผาให้อร่อยต้องหน้าหนาว
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรากินอร่อยได้ทุกฤดูเลยนะ
แหม present หน้าดูเลยนะ เอาละค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะแอปบอกว่าอยากจะเอาอีป้านี่ไปปิ้ง
ใช่เป็นแม่มันได้แล้ว
แล้วค่ะเวลาหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะบ่ายสองโมงค่ะทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ
ทำมาหากินทำมาหากิน ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ